วันนี้มันมีภาพหนึ่งอันนี้ก็ให้ผู้สื่อข่าวเราไปตามเหมือนกันบอกเอ๊ะมันเป็นกีฬาในเมืองไทยเหรอคือก่อนหน้านี้เคยเห็นแล้วเขาเคยมีการชกมวยแบบไม่ใส่นวมคุณผู้ชมเคยเห็นไหมแล้วตอนนั้นเนี่ยเคยถูกวิพากษ์วิจารณ์ทีแล้วที่ไปชกใต้สะพานแต่อันนี้เหมือนกับเกมของฝรั่งเขาเลยแต่เป็นคนไทยเล่นฮะ
เออมันต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
ครับภาพนี้เอาจริงเลสเกาเขาเป็นห่วงเขาบอกว่าการเล่นแบบนี้อันตรายต่อสมองเงินรางวัลขนาดไหนก็ไม่คุ้มนะอ่ะคุณผู้ชมดูแต่เราเห็นเมืองนอกเล่นจริงๆ
ค่ะ
เมืองนอกเนี่ยคุณผู้ชมเปิด YouTube เปิด TikTok เนี่ยเห็นถี่มากเปิดเสียงมาด้วยฮะแล้วบางทีเมืองนอกตบจนกระทั่งสลบเลย แล้วก็ให้ตบคืนเงินรางวัลหลักแสนนะฮะโอ้โหนี่ คือคุณผู้ชมฮะล่าสุดเนี่ยเราเองเนี่ยได้มีโอกาสไปเจอกับผู้จัดการแข่งขันก็คือคุณฉัตรชัยคือหลายคนบอกเอ๊ะเมืองไทยแข่งได้ด้วยเหรอแล้วไม่ผิดกฎหมายเหรอเพราะว่ามันไม่มีการบรรจุกีฬาแบบนี้เป็นกีฬาที่ถูกต้องและถ้าเกิดอะไรขึ้นทำยังไงเห็นบอกว่าพี่เขาสาธิตให้ดูไหนๆทีมงานลองเปิดตอนการสาธิตให้ดูสักนิดหนึ่งคุณฉัตรชัยกันใจฮะเป็นผู้จัดการการแข่งขันเขาชื่อแข่งขันว่าอะไรนะ
คู่ชกเองก็ตามหรือตัวผู้ตบเองก็ตามนะครับ
การแข่งขันทีเอฟ เอฟแอล Slap Fight ค่ะ
การตบกติกาของเราเนี่ย
นี่ไหนๆสาธิตยังไง
คือตัวต้องติดโต๊ะนะครับตัวต้องติดโต๊ะเท้าเนี่ย ยืน position ไหนต้องเป็นแบบนั้นโดยตลอดส้นเท้าห้ามเปิดนะครับผมส้นเท้าห้ามเปิดการที่เรา ต่อยหรือตบคนเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเรา เหวี่ยงตัว โดยที่ตัวออกจากโต๊ะ มันจะเพิ่มความรุนแรงมันสามารถสวิงได้ไกลแล้วเวลาจังหวะตบเนี่ย ถ้าเราตบแค่นิดเดียวเนี่ย ด้วย balance ของเราเนี่ยส้นเท้าเราต้องเปิด นึกออกไหมครับส้นเท้าเราต้องเปิดเพื่อเพิ่มความแรงแล้วก็ balance ให้ตัวเราไม่ล้มแต่กติกาของเราคือส้นเท้าต้องติดพื้นอยู่ตลอดเวลาแล้วตัวต้องติดโต๊ะ เวลาเราตบเนี่ยเราจึง ได้แค่นี้ ได้แค่นี้นะครับ แล้วเวลาตบไปเนี่ย ถ้าเราเหวี่ยงแรงเกินไปเนี่ยยังไงส้นเท้าเราต้องเปิด แล้วก็คือฟาวล์นี่คือแพ้เลยเพราะนั้นเราต้องอยู่แค่นี้ ได้แค่นี้เลย ได้แค่นี้เลยถ้าเราแรงเกินไป ยังไงส้นเท้าเปิดอยู่แล้วมันเป็นหลัก
มาเอออันนี้เพิ่งทราบนะว่ามันมีการแข่งขันแบบนี้คือถามบอกพี่แล้วแข่งขันแบบนี้กติกาคือเท้าต้องติดกับพื้น
ค่ะ
พุงเนี่ยต้องติดกับเก้าอี้ใช่ไหมแล้วก็เงื้อมือตบนี่ฮะประเด็นก็คือเราถามบอกพี่แล้วการแข่งขันนี้มันมันเกิดขึ้นตอนไหนเขาบอกว่าเป็นการแข่งขันเฉพาะกลุ่มแล้วก็ที่สำคัญการจัดการแข่งขันที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปในกลุ่มเนี่ยมีการเรียกร้องกันการแข่งขันจะต้องตรวจร่างกายก่อนเดี๋ยวลองเปิดเอกสารที่ทางพี่ฉัตรชัยเขาเอามาให้เราดูหน่อยเขาบอกว่าเป็นเอกสารยินยอมถูกไหมฮะ
อ่ะโต๊ะ ค่ะ
ประมาณว่าเหมือนกับเมืองนอกเลยกติกาจะต้องยืนชิดโต๊ะทั้งคู่จะตบสลับกันสามครั้งคนชนะจะได้แต้มเพื่อแข่งต่อและชิงเงินรางวัลก็คือหลักแสนสัญลักษณ์การต่อสู้แบบนี้นิยมในกลุ่มที่เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มเฉพาะไม่ได้รู้จักเป็นการที่กว้างขวางก่อนหน้านี้เขาเคยจัดกีฬามวยข้างถนนอ๋อที่ผมเคยบอกจนเป็นที่ยอมรับแล้วเขาก็เห็นว่ากีฬานี้จากเมืองนอกคือถามว่ามันรุนแรงไหมคือก็ต้องยอมรับว่าถ้าคนเห็นเนี่ยรุนแรงแต่การตบเนี่ยเขาไม่ได้กะว่าโกรธแค้นกันมาก่อนนะฮะก็คือต้องตบแล้วเหมือนกับว่าต้องทนได้ถูกไหมฮะที่สำคัญในการแข่งขันที่ผ่านมาแข่งสิบคู่กติกาให้โยนเหรียญหัวก้อยใครชนะก็เก็บแต้มเพื่อเอาไปแข่งรอบหน้าจนถึงปลายปีหาเพียงหนึ่งคนเท่านั้นนี่อ๋อ
อืม
จิตดีลองมะ
เฮ้ยต้อง
ฉันให้เธอตบฉันเลยสามครั้งขอทีเดียวเอาจังๆเลยอะทีเดียวเออเอา
จริงป่ะ เอามา จริงเหรอ
เอาแม่ ขอสักทีหน่อยเถอะวะ
เดี๋ยว
ลองฟังเขาดูหน่อยฮะวันนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสไปพูดคุยกับคนที่เขาแข่งด้วยถูกไหมจิตดี
ใช่ค่ะคนที่เคยแข่งนะคะแข่งขันที่ตบชนะมาแล้ว
นาอิม
คุณนาอีมบินฮาค่ะนี่หรือว่าอีมผู้พัน
อ๋อคนในในคลิปที่ใส่กางเกงทหาร
ใช่คนนี้แหละนะคะเขาบอกว่าเขาชอบความรุนแรงอยู่แล้วแล้วก็เคยแข่งมวยข้างถนนคือซึ่งมันมีมานานแล้วล่ะการจัดการแบบนี้เขาก็เลยอยากลองและถึงเป็นคนที่ตัวเองเนี่ยส่วนตัวชอบความรุนแรงอยู่แล้ว
และที่สำคัญทักษะของการต่อยมวยเขามีอยู่แล้วจุดที่ต้องตบก็คือตรงแก้มกลางฝ่ามือเท่านั้นถึงจะไม่ผิดกติกาซึ่งตอนแข่งเนี่ยตบการตบเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าอีกฝั่งนึงตบไม่แรงแต่ก็มึนเหมือนกันแล้วมันก็ชาเห็นบอกแกเอาแผลให้ดูด้วยไม่ใช่เหรอ
อืม ใช
แก่มีแผลที่แก้มด้วยจากการโดนตบเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าตบเข้ามาบางทีเสียเลือดเลยนี่เห็นไหมฮะเหมือนรอยที่แก้มของเขาลองฟังเสียงเจ้าตัวหน่อยนะครับแล้วมองว่านี่คือกีฬาอีกชนิดหนึ่งของผู้ชายที่เขาชอบความท้าทาย
จริงแต่ก่อนเริ่มเริ่มชกมวยข้างถนนมานานแล้วครับ แต่อันนี้พี่เต้ก็ เขาเอาเอ่อ กีฬาตบเข้ามา ใช่ครับ เราก็ อยากลองคือเราเราชอบ ชอบความรุนแรงอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยให้มันถูกที่อ่ะมันมันไม่มีมันไม่มีก็แฟนคลับเขาก็ดีใจครับที่ที่เรากลับมา ซึ่งเราเรากลับมาเราเราจริงจังนะครับเราไม่ไม่ใช่ว่าเรามาตบก็มาตบเฉยๆคือเราเรากะ เราฝึก
ก็การแข่งขัน ถ้าพูดถึงแค่ตบหน้าใช่ไหมแค่ตบหน้าก็จะมีครั้งที่ผ่านมาเนี่ยที่เป็นคลิปเนี่ยก็คือครั้งที่สองครั้งแรกจะจัดที่ฮิลารีบาร์ร่วมกันกับทีมหนึ่งแต่ครั้งนี้เราจะจัดของ ที เอฟ แอล อย่างเดียวก็คือจัดที่รังสิตเป็นครั้งที่สองครับวิธีการคัดตัวก็เราจะดูจาก ผู้ที่มาสมัครที่ความให้ความสนใจ ไม่ว่าจะเป็นหน้าใหม่หรือหน้าเก่าหน้าเก่าเราก็รู้ดีอยู่แล้วว่าสุขภาพร่างกายเป็นไงแล้วก็เรามีการตรวจสุขภาพก่อน ที่เช็คประวัติว่าเขาโอเคไหมอะไรยังไงไหมหรือมีการพูดคุยสอบถามแล้วก็พูดถึงกฎกติกา